สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะมาอัปเดตหน้างานช่วงบ่ายของทีมงานช่างเทิดเนาะค่ะ อ่าวันนี้ ตอนเช้าถึงเที่ยงได้ไปถึงไหนแล้วเนาะค่ะ อ่ามื้อนี้ก็มา เนาะช่างเทิดช่างศักดิ์เนาะค่ะน้องเบ้นน้องคิงเนาะค่ะ แล้วก็ ขึ้นฉาบปูนหมดเลยนะคะ น้องตั้นก็คอยยื่นปูนให้เหมือนเดิมนะคะ ยื่นปูนข้ามกำแพงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะได้ปีนบันไดนะคะ เดี๋ยวขึ้นไป ดูกันเนาะค่ะว่า ได้ไปกี่แผงเนาะค่ะนี่ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ ตรงนี้เลยเนาะค่ะเมื่อเช้านี้ตรงที่สร้างศักดิ์ปั่นนี่แหละค่ะ ก็ได้ประมาณสิบสองแผงเนาะค่ะสิบสองแผงช่วงช่วงตอนเช้าเนาะค่ะเนาะได้สิบสองแผง นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มปั่นแล้วเนาะค่ะเริ่มปั่น เพราะว่าขึ้นไว้แล้วปูนปูนแห้งพอดีเริ่มปั่นเนาะค่ะเนาะพักเที่ยงแล้วก็ พักทานมื้อเที่ยงเสร็จแล้วก็มาปั่นเลยค่ะ ปั่นลงฟองเนาะค่ะปั่นลงฟอง ค่ะบรรยากาศมื้อนี้ก็ตอนบ่าย ก็ จะแดดแหล่ไม่แดดแหล่เนาะค่ะเนาะก็พอดีพอดีแต่ว่าขออย่าให้ฝนตกเท่านั้นแหละเนาะค่ะจะได้ทำงานได้เต็มที่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ไปถึงมุมนู่นเลยเนาะค่ะเกือบถึงตัวบ้านเนาะค่ะเกือบถึงตัวของบ้านเนาะค่ะ อ่า ก็เหลือประมาณอีกสัก แปด แปดเก้าแผงเนาะค่ะเก้าแผงเก้าแผงเนี่ยสุดสุดด้านสุดแผงด้านนี้เลยเนาะค่ะด้านหลังเลยเนาะค่ะด้านติดกับทุ่งนาเนาะค่ะเหลือเก้าแผงก็จะใช้ปูน ประมาณสามกระบะเนาะค่ะสามกระบะเพราะว่าเพราะว่า แผงแผงมันสูงกว่าแผงด้านของตรงนี้นะคะเนาะเพราะว่า ได้ ด้านนี้ก็ ก็ไปด้านบนเลยเนาะค่ะอันนี้ที่จะติดติดกับ ทุ่งนาเลยเนาะค่ะพื้นของพื้นของนาข้าวเลยเนาะค่ะแผง ตัวอยู่ข้างบ้านเนาะค่ะ ก็จะใช้ปูนเยอะหน่อยเนาะค่ะ แปดแผงก็จะหมดประมาณสามกระบะเนาะค่ะเนาะ อันนี้อ่ะสิบสองแผงหมดสามกระบะเนาะค่ะสิบสองแผง ค่ะ นี่ค่ะช่างก็เริ่มแล้วค่ะลุยเริ่มลุยแล้วเนาะค่ะ เริ่มลุยปั่นเนาะค่ะปั่นเสร็จช่างก็จะขึ้นปูนแปดแผงนั่นอีกเนาะค่ะขึ้นปูนแปดแผงตัวด้านนั้นเนาะค่ะเนาะ วันนี้บรรยากาศโอ้โหดีเลยค่ะ ไม่ร้อนเนาะค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาวพอดีเนาะค่ะ อากาศพอดีเลย พอดีเอ็ดเวนะคะเพิ่นว่า ไม่แม่นพอดีนอนเย็นได้เนาะค่ะเนาะพอดีเอ็ดเวค่ะ ทำเอ็ดเวแล้วไม่เหนื่อยเนาะค่ะเนาะ ทำงานแล้วไม่เหนื่อยเพราะว่าไม่แดดนะคะ ถ้าไม่มีแดดก็ทำได้ทั้งวันเลยนะคะ ไม่ร้อนก็งานก็จะได้เยอะนะคะ งานก็เดินได้ไวนะคะ เดินได้ไว อ่า นี่ก็นี่ค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เตรียมทรายใส่กระบะไว้แล้วนะคะทราย เพื่อจะไปสาบต่อไปอีกเนาะค่ะให้ ให้สุดกำแพงด้านของทุ่งนาเลยเนาะค่ะวันนี้ลุ้นลุ้นค่ะ ลุ้นกันเนาะค่ะลุ้นกันว่า จะเสร็จไหมนะคะ ด้านนี้จะเสร็จไหมเนาะค่ะอ่า ก็ลุยเต็มที่นะคะ ลุยเต็มที่ค่ะ ลุยเต็มที่เลยค่ะ ค่ะบรรยากาศนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงบ่ายฝนไม่ตกค่ะขอก็ขอไม่ให้ฝนตกนะคะเนาะ ก็จะทำงานได้ง่ายนี่ค่ะ ปั่นปั่นปูนด้าน ทางนู้นเสร็จก็จะมาขึ้นปูนด้านนี้นะคะ ด้านข้างตัวบ้านเนาะค่ะ ก็เหลือแปดแผงนะคะ เหลือไม่เยอะ ว่าช่างว่าจะลุยสูสีสั่งว่าสูสี ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่อง ช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ